ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดี พี่น้องสุภูสุขคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลงสูตรหลัก2ตัวบนนะครับสูตรหลักที่ว่าเราจะมาประกบ นะครับมันจะมีสูตรไหนบ้างสูตรไหนบ้างนะครับลงทุกงวดนั่นแหละ นะเนี่ยผมจะลงอย่างนี้ใช้3สูตรนะครับ เผื่อมันมาครบ3ตัวบนนะเผื่อมาครบ งวดก่อนผมลงอย่างนี้ทุกงวดนะครับเดี๋ยวงวดนี้ก็จะลง แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวจะ แกะกล่องนะครับ สูตรบน2ตัวมา1ตัว เฉพาะ10หน่วยเท่านั้นนะครับเข้า10กับหน่วยเท่านั้น เป็น2ตัวมา1ตัวนะก็น่าลุ้นนะครับนะ <coughs> ก่อนอื่นนะทวนสูตรเก่าก่อนนิดนึงนะครับ ทวนสูตรเก่า นะครับ ก็ หลายๆท่านก็น่าจะเคยเห็นแล้วล่ะนะครับหลายๆช่องก็ นำไปใส่แล้วก็มีนะครับหลายๆช่องก็นำไปใช้แล้วก็มี แต่บางท่านก็อาจจะลืมแต่ไอ้ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือสูตรนี้ เนี่ยไอ้สูตรเนี้ย สูตรนี้ก่อนนะครับ แสนงวดก่อนบวกหน่วยงวดปัจจุบันนะครับเนี่ย9บวก1เป็น10ได้0 0บวก5คงที่ได้0กับ5เห็นไหมออก9 0แต่ผมจะไม่ย้อนยาวขนาดนั้นย้อนไกลขนาดนั้นนะจะย้อนให้สัก นะหาก่อนแป๊บนึงทำไว้แล้วแหละ นี่ <coughs> นะ จะไม่ย้อนไกลขนาดนั้นนะย้อนให้ พี่น้องนะครับสมาชิกที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับอย่างวันนี้นะ1บวก3นะครับ1บวก3เท่ากับ4 4บวก5คงที่นะครับจะได้4กับ9 5คงที่เด้ออย่าลืม นะครับ1บวก3เป็น4ได้4กับ9ผลออก3 9 5นะครับเลข9นะ งวดต่อไป6บวก5นะครับ6บวก5เป็น11ได้1 1บวก5เท่ากับ6นะครับได้1กับ6ได้1กับ6นะครับ ผลออกที่603เลข6นะครับไอ้สูตรเนี้ยมันยังไป10ไป100ไปหน่วยของมันอยู่นะก็ช่างมันแต่มันไม่หลุดนะครับ งวดต่อไปนะครับ9บวก3 9บวก3เท่ากับ12ได้2กับ7นะครับ2บวก5เป็น7ได้2กับ7ออกที่6 2 6เลข2นะครับ กลับมาที่ตำแหน่งหลัก10งวดต่อไป2บวก6เท่ากับเลข8 8บวก5เท่ากับ13ได้8กับ3ผลออกที่481นะครับเลข8ก็มาที่หลัก10นะ9บวก1เป็น10ได้0กับ5นะครับ9บวก1เป็น10 10ก็คือเลข0 0บวก5ได้5ออก5 9 8เลข5ไปหลักร้อยอีกนะครับ8บวก8เท่ากับ16 6บวก5เป็น11ได้1กับ6นะครับออกที่116นะ6ก็มาหลักหน่วย1ไปหลักร้อยนะครับ9บวก6เท่ากับ15นะครับ9บวก6เท่ากับ15ได้5กับ0นะ ผลออกที่6 9 0 0มาที่ หลักหน่วยนะครับ อันนี้มันเป็นสูตรเก่านะแต่ทำให้พี่น้องที่เข้ามาใหม่ดูนะ9บวก0นะครับ9บวก0ได้9 9บวก5เป็น14ได้9กับ4ผลออก5 9 3นะครับเลข9งวดที่ผ่านมานะครับ2บวก3ได้เลข5 5กับ0นะครับ5กับ0ผลออก504มันก็มา10กับ100นะครับ เดี๋ยวผมขอวงก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้เลข9เนาะ เลข1กับ6ออก6 2กับ7ออก2 8กับ3 8 5 6 1 0 9 6กับ1มาด้วยกัน6กับ1มาด้วยกัน วันนี้5กับ0มาด้วยกัน5กับ0มาด้วยกัน6กับ1มาด้วยกันงวดต่อไปมันจะมาตัวนี้บ่ เนี่ยมันมาด้วยกันแล้วก็มาเข้าตรงนี้ มาด้วยกันแล้วมันจะมาเข้าตรงนี้งวดนี้ นะครับ5บวก4เท่ากับเลข9ได้9กับ4เด้อ งวดที่จะถึงนะครับ9กับ4นะหรือว่า4จะเป็นตัวอยู่4จะอยู่ นะครับ4จะไม่ไปเหรอ นะครับ5บวก4เท่ากับ9ได้9กับ4นะมันจะเหมือนงวดนี้ไหมนี่ถ้ามันมาด้วยกัน6กับ1แล้วมันจะมาตัวนี้ก็คือเลข4วันนี้5กับ0มาแล้ว มาด้วยกันมันจะมาเลข4อย่างนี้ไหมนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่แน่ๆ9กับ4เด่นแล้วนะครับเดี๋ยวจะเขียนใส่ อันนี้ไว้ก่อน อันนี้ สูตรแรกนะครับ9กับ4นะครับ สูตรแรกนะ9กับ4มาตัว จะมาตัวไหน นะครับ ทีนี้ <coughs> มันจะมา10มา100มาหน่วยไม่รู้แต่9กับ4น่าจะติด1ตัวนะครับ มาดูสูตร ใหม่แกะกล่องของเรานะครับใหม่แกะกล่อง สูตรคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับสูตรที่เราเคยใช้ นะที่ผ่านมา แต่อันนี้มันเป็นตำแหน่งนี้นะครับ บวกกัน นะ0บวก3เท่ากับ3นะครับ0บวก3ได้3 3บวก9เท่ากับ12ได้เลข2นะครับ2บวก5คงที่นะ เพราะว่ามันเป็นเลข2ตัวมาตัวนะครับผมจะบวก5คงที่อย่างเดียวนะครับ ได้2กับ7ผลออกที่6 2 6นะครับ เลข2นะ มันเข้าที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ งวดต่อไป2บวก6ผิดปากกาผิดสี2บวก6บวก8นะครับ2บวก6เท่ากับ8บวก8เท่ากับ16นะครับได้เลข6 6บวก5เป็น11เด่นที่6กับ1นะครับ10หน่วย นะ ผลออกที่4 8 1นะครับเลข1มาที่หลักหน่วย นะครับ งวดต่อไป8บวก1บวก0นะครับ8บวก1บวก0 8บวก1เป็น9 9บวก0เท่ากับ9นะครับ ได้9กับ4ผลออก9 4 3 5 9 8เลข9นะครับเลข9มาที่หลัก10จุดเด่นของมันก็คือเขาจะเข้าเฉพาะ10หน่วยนะครับสูตรนี้9บวก8บวก9นะ9บวก8เท่ากับ17ได้เลข7 7ไปบวก9เท่ากับเลข6นะครับ 6 กับ 1 นะไม่ผิดนะครับ9บวก8เท่ากับ17 17บวก9เท่ากับ26ได้เลข6นะครับ6กับ1ผลออกที่116นะครับ งวดนี้มา2ตัว6มาหน่วย1ไป10ไป100พอมันเบิ้ลนะครับ ต่อไป1บวก6บวก7นะครับ1บวก6เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14ได้เลข4นะครับเด่นที่4บวก5เท่ากับ9นะครับเด่นที่4กับ9ผลออก690 690นะครับเลข9หลัก10นะ งวดต่อไปนะครับ9บวก0บวก0เห็นไหม9บวก0ได้9นะครับ9บวก0ได้9 9ไปบวก0อีกก็ได้9นะครับเพราะฉะนั้นเด่น9กับ4นะครับ ได้เลข9 9บวก5เป็น14ได้9กับ4ผลออก5 9 3นะครับเลข9หลัก10นะ งวดต่อไปนะครับ9เนี่ยปากกาผิดสี9บวก3บวก2เป็นเท่าไหร่9บวก3เท่ากับ12 12บวก2เท่ากับ14ได้เลข4นะครับ เด่นที่4แล้ว4บวก5เท่ากับ9นะได้9กับ4 4กับ9ผลออก5 0 4นะครับเลข4มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะ จุดเด่นนะครับมันเข้า10กับหน่วยเพราะฉะนั้นนะครับมาดูงวดนี้กันนะครับ วันนี้0บวก4บวก1นะครับ0บวก4ได้4 4บวก1เท่ากับ5โอเคได้5กับ0 5กับ0นะครับคืองวดต่อไป งวดที่จะถึงนะครับ ได้ที่5กับ0นะมันจะเข้าเฉพาะ10กับหน่วยได้2มาหลัก10 1มาหลักหน่วยนะครับ9มาหลัก10 6มาหลักหน่วย1ไปหลัก10 9มาหลัก10 9หลัก10 4หลักหน่วยนะครับงวดนี้5กับ0 5กับ0จะอยู่10หรือหน่วยนะครับ ผมวางเลย5กับ0 5นะครับ กับ0เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับ ผมจะวาง5กับ0ตัวนี้ 9 4 5 0 ทีนี้มันมีอีกหลายหลายสูตรนะครับหลายหลายสูตรเดี๋ยวเอาไว้เป็นสูตรเสริมนะครับเอาไว้เป็นสูตรเสริมเหมือน พวกนี้ เนี่ย เอามาเสริมเหมือนพวกนี้นะครับเอาไว้เป็นสูตรเสริมแต่ละสูตรก็เป็นบน2ตัวมาตัวทั้งนั้นนั่นแหละนะครับ งวดที่แล้วนี่0นะครับ0กับ1มา0งวดสูตรนี้หลุดสูตรนี้หลุด5กับ0นะครับ2กับ7แล้วก็0 0 3 4ผมให้อยู่หลักร้อยแต่4มันไปหลักหน่วยนะครับ0 3 4แต่ผมตัด3นะครับงวดที่แล้วตัด3ทิ้งนะ สูตร3นี่ สูตรที่3นี่ผมจะจับสูตรนี้แล้วกันนะครับ เป็นสูตรเก่าของเรานั่นแหละ ผมจะเอาสูตรนี้ เนี่ย ใช้หลักหน่วยครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่1นะหมุนครั้งแรกนั่นแหละ ใช้หลักหน่วยครั้งที่1บวก6นะครับเนี่ย8บวก6เป็น14ได้4กับ5นะมันออก5 4 4นะครับ0 0บวก6ได้6กับ7ออก9 7 9นะครับ9บวก6เป็น15ได้5กับ6นะครับออกเนี่ยตำแหน่งที่มันเข้านะครับ3บวก6เป็น9เห็นไหม6 6บวก6เป็น12ได้2กับ3นะครับก็จะอยู่อันนี้ก็10หน่วยดีเหมือนกันนะครับเดิน10หน่วยดีนะเนี่ย5บวก6เป็น11ได้1กับ2ใช่ไหมออกเนี่ย7ไม่ใช่7ดิ1บวก6เป็น7ได้7กับ8ออก4 8 1นะครับอันนี้มันก็เดิน10หน่วยนะ ใช้แค่หลักหน่วยครั้งที่1บวก6คงที่นะครับบวก6ให้คงที่ไปเลยนะครับ มันเดินมาเดินมาเดินมามันจะมาหลุดอยู่งวดนี้ ตัวเนี้ย วันนี้นะครับมันได้1กับ2นี่ เนี่ยมันจะหลุดนะครับ มันออก593แล้วงวดที่ผ่านมามันได้0กับ1มันออก540มันกลับมาที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ นี่0ก็ไปที่หลักหน่วย6หลักหน่วยเพราะฉะนั้นนะครับ ตำแหน่งที่มันเข้าก็คือ10กับหน่วยมาเหมือนกันนะครับ10กับหน่วยมา10กับหน่วยมานะ แล้วมันมาหลุดงวดนี้งวดหนึ่ง นะครับแล้วมันก็กลับมาหลัก10งวดนี้นะครับผมทำเรียบร้อยมันหวยออก428นะ หมุนครั้งที่1 428นะครับแล้ว8บวก6เป็น14มันได้4กับ5นะครับได้4กับ5นะ ก็คือมันเดินดีนะครับเดินดีแล้วมันเป็น2ตัวไหมอ่ะ4 5เป็นไปได้ไหม งวดนี้นะครับเลขมันจะเบิ้ลไหม เลขไม่เบิ้ลไม่หามหลายงวดแล้วนะครับ มีโอกาสเบิ้ลโอกาสหามเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ0 0 5 4เนี่ยมันออกไปนะครับตัวไหนจะอยู่หรือมันจะอยู่2ตัว มีนะครับ ที่ว่าเลขไปตัวเดียวนะนานๆมันจะมีทีแต่ว่ามันก็มี ว่าตัวเลขมันจะหายไปตัวหนึ่ง เขาจะไปแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่ง4สูตรนี้ก็ดี นะครับ สูตรนี้ก็ไม่หลุด นะสูตรนี้ก็ไม่หลุดสูตรนี้พี่น้องก็เห็นอยู่แล้วนะสูตรนี้ผมก็ทำให้ดูเมื่อกี้ อันนี้มันเข้า10กับหน่วยอยู่แล้วนะครับพวกนี้10กับหน่วยอยู่แล้วทีนี้มันชน5นะ หรือมันจะออก เมื่อกี้มันเป็น504หรือมันจะเป็น54งวดนี้นะเดี๋ยวค่อยจับนะครับตัวเลขผมยังไม่จับเด้อผมขอดูหลายๆสูตรก่อนเดี๋ยว ค่อยมาจับตัวเลขอีกทีหนึ่งพี่น้องจะจับไปก่อนก็ได้นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมหาอันนี้ให้ดูก่อนหาสถิติให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อย ขยายเลยก็ได้ นะ ว่า807 405เห็นไหมเนี่ย405นะครับ405ใช่ไหม5อยู่4อยู่นะเลขไปตัวเดียวนะครับ เนี่ย405 5อยู่4อยู่นะครับ ก็หาดูอีก583 3อยู่ ผมจะดูเนี่ย106อย่างเงี้ย06อยู่เลย2ตัวเลย106ออกเลขตัวเดิมเลยนะครับ789 805 0อยู่93 196เห็นไหม196 1กับ9อยู่เลยนะครับ19อันนี้ก็19แล้วอันนี้ไปแค่แต้มเดียวเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวพี่น้องไปไล่ดูเองแล้วกันนะครับ นะ05 03 196เห็นไหม19นะครับ19อยู่เนาะ4 411ออกมาออก417เห็นไหม1 4กับ1มันอยู่นะครับ อย่างนี้จะอยู่เนี่ย907มาออก906อย่างนี้นะครับมันออกได้นะ019ก็9กับ0อยู่เห็นไหม งวดนี้นะครับ โอกาสที่ว่า4กับ5จะอยู่ หรือว่า4กับ0หรือว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะจับไขว้แบบนี้แหละ โอเคนะครับ แต่ตัวเลขผมยังไม่จับนะผมขอดูอีกสูตรเด่นอีกหลายๆสูตรก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น นี่แหละ945045นะครับ แล้ว ก็จะมาลงสูตรย่อยอีกนะครับสูตรย่อยก็เป็นสูตร2ตัวมาตัวเหมือนกันนะครับเป็นสูตรเดิมๆนะสูตรเสริมสูตรเดิมๆนะครับ โอเคนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะพี่น้องมีสูตรเด็ดๆอะไรจะแชร์กันก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ มันมีสูตรเยอะแยะไปบางทีผมก็ลืมสูตรอย่าง10ครั้งที่1เพิ่ม1ลด1นี่ก็งวดที่แล้วก็เข้านะ10คอ1เพิ่ม1ลด1นะครับ อันนี้ก็สูตรเหมือนกันนั่นแหละเป็นสูตรเก่า เนี่ย ผมไม่ใช้ ตัวอื่นหรอกผมใช้แค่ตัวเดียวบวกนะใช้ตัวนี้บวก ถ้าเป็นหลัก10ครั้งที่1เพิ่ม1ลด1นะครับเนี่ย5เห็นไหม5เพิ่มเป็น6ลดเป็น4มันก็จะได้4 5 6ก็ออก5 4 4ใน0 0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9เนี่ย9มานะครับ2เพิ่มเป็น3เห็นไหม4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3นะครับ5เพิ่มเป็น6อันนี้ก็เดินดีนะครับ7ลดเป็น6เห็นไหม7เพิ่มเป็น8จะอยู่ประมาณนี้แล้วมันมาหลุดงวดไหนงวดหนึ่ง เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนงวดนี้มั่งได้2นะครับ ได้2มันออก5 9 8มันหลุดนะครับ แล้วก็2เห็นไหมงวดต่อไปมันก็จะเป็น2อีกนะครับ2เราเพิ่ม1ลด1 2ก็ลดก็เป็น1นะครับ0เข้ามาตรง8เพิ่มเป็น9นะครับ9เพิ่มเป็น0เห็นไหมงวดนี้2นะครับได้2 2มันก็จะต้องเป็น1 2 3อ่ะผมเขียนให้เลยแล้วกันนะครับ สูตรเสริมนะ มันจะมีเลข1 2 3คือตัวเสริม นะครับอาจจะมาครบ ในนี้154หรือเปล่า514 541หรือเปล่าตามกันมาหลายงวดแล้วนี่ไอ415 541นี่งวดที่แล้วก็ลงนะครับไอ415 541นี่ มันออก504นะ จะมางวดนี้154หรือเปล่าไม่รู้ ค่อยว่ากันนะครับอันนี้เป็นสูตร ย่อยๆจริงๆแล้วสูตรเสริมก็เยอะนะครับสูตรเสริมนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ สูตรเสริมพวกนี้เยอะเหมือนกันนะครับดูว่าตัวไหนจะเด่นงวดที่แล้วก็0 0 0ก็เด่นพอสมควรนะครับ4 3กับ4นี่มันไปจะ0 3 4ผมว่ามันน่าจะไปหลักร้อยมันดันไปหลักหน่วยกับหลัก10นะผมตัด3ออกนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ ก็ตัด3อีกนะ แต่3นี่เด่นนะผมบอกให้ผมดูคร่าวๆแล้วหลายๆสูตรนะผมจะ ลงสูตรเด่นทั้งหมดนะครับเด่น2ตัวมาตัวหรือเด่น3ตัวด้วยนะครับ ยาวมาแล้วพี่น้องจะเห็นว่า3นี่ก็เด่น ถ้า3มันจะ 3คู่ของมันก็คือ8นะจะมี3กับ8 8กับ3 3กับ8อยู่หลายสูตรเหมือนกันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพี่น้องมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ